สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากไปรับจ็อบย้ายแมคโครกลับมาแล้วนะคะ เงินบ่พอไหมพี่น้อง <laughs> บ่พอค่าขนม จะรับจ็อบป๋าเหลาต่อนะคะ เอารถบดกลับอู่ให้ป๋าเหลานะคะ ป๋าเหลามาจอดไว้ เขาจ้างมาบดทางให้นะคะ แต่ว่ามันบดยังไม่ได้ เดี๋ยวพาไปดูทางที่เขาจ้างป๋าเหลามาบดเด้อ เดี๋ยวจะพาไปดู ร้อนมากเลย จอดรถไว้ไกลนะคะ เพราะว่าทางมันไม่เรียบ ไหนล่ะ โอ้ พุ่นนะ ออกมาได้ไหมนี่ อย่าว่าออกมาได้ไหมเลย จะสตาร์ทติดไหม <laughs> ทำไมแฉะจัง เข้าไปยังไง ติดไหมล่ะ
เฮ้ย กุญแจวะ
<laughs> ร้อน ทำไง ทำไงจะติด
ว่ากูดำ
<laughs>
กุญแจรถเฉลิมอยู่ ลาไปเบิ่งกุญแจหน่อยเบิ่ง
เอาลง เอาลงแล้ว
บ่มีอันอื่น กุญแจอันใดก็ได้นะ หมุนได้เบิด
ไปเบิ่งกุญแจ งูย่างไกลหมาจะบ่กัดติ เดินกลับมารถนะคะ มาหากุญแจ <laughs> ตากแดดถ่ายคลิปนะคะ คลิปนี้น่าสิได้บ่ถึง 30 บาทนะคะ แต่ค่าครีมกันแดดนะคะ หมดไปประมาณเป็นพันค่ะ คุ้มไหมทุกคน <laughs> โอ้ย มาหากุญแจที่รถจะมีไหม คิดว่าเอาลงหมดแล้ว ไอเราก็เข้าใจว่าเสี่ยเบียร์ให้หาไอ้กล่องกุญแจ พวกกุญแจ พวกไขควงนะคะ แล้วก็โทรไปหา บอกไม่ใช่ กุญแจอะไรก็ได้นะคะ <laughs> ได้กุญแจอันนี้มาค่ะ รถบดป๋าเหลารุ่น เขาเรียกว่าอะไร รุ่นระบบแบบกุญแจอะไรก็ได้ไข <laughs> กุญแจอะไรก็ได้สตาร์ท <laughs> เฮ้ยร้อนก็ร้อน เดินไกลๆใส่เมียดีค่ะ เดินกว่าจะถึงเดี๋ยวพาเดินเตลิดรถบดไปดูถนนไปดูทางที่เขาจะให้ป๋าเหลาบดนะคะ
รถบอส
สตาร์ทได้ไหมมันเสียบไม่ได้เหรอ
นะ เออ
รอน้ำกับวอน้ำ
ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวโทรถามทีมงานก่อนเดี๋ยวโทรบอก
ร้อน เขาไม่คุยด้วยนะคะเดินไปดูทางดีกว่า
ไหม
โอ้ยร้อน ดำหมดแล้วใส่เสื้อแขนสั้น ไม่ได้คิดว่า จะ มารับจ็อบป๋าเหลาต่อนะคะ แต่เสี่ยเบียร์บอกว่าเอ้ยทางผ่านรถบดจอดอยู่เอารถบดกลับอู่ดีกว่า อุ้ยหมาสิกัดฉันบ่ พาเดินไปดูทาง ก็คือตอนนี้ทางมันยังทำไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องขนรถบดกลับ เนี่ย ดูทางที่เขาจ้างป๋าเหลามาบดมาเกรดว่ะทุกคน มันจะทำได้ยังไง <laughs> เอา <laughs> ปูไปใส่
นี่ยังนี่
<laughs> ยังนี่
เขาแม่
ไอเบียร์มาเอารถบดสตาร์ทบ่ติด
เอารถบด
แมน แกว่าแกคิดฮอดรถบด
เอาบ่ได้แวดดิ บ่ได้แวดมาบ่
นั่งอยู่ทั้งรถคุ้มอยู่ผู้เดียวอะ
มันตาไปบ่
ฮะ
ตาไป
จัก <laughs> เอา
ตามเมื่อกี้
<laughs> เอามาสิมารับจอบแบบบ่บอกนะคะ บ่บอกป๋าเหลาหัดป๋าเหลาขี่รถอีสิ่งผ่านนะคะ เบิ่งทางให้เบิ่ง มันสิเฮ็ดได้จั่งใด โอ้โห อันนี้มันไม่ใช่งานที่ ป๋าเหลารับนะคะแต่ว่าเขาจ้างให้มาแบบ บดมาเกรดให้ แต่ว่าเอารถเกรดกลับบ้านแล้ว ค่ะ จะขนรถกลับค่ะ ใช่พอดีไม่ได้เหมาไว้แต่เขาจ้างให้มาบดให้ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทีมงานรับอะค่ะแต่ว่าพอขนรถมาแล้วมันทำยังไม่ได้ ก็เลยต้องขนกลับ มาค่ะแต่รอให้มัน ใช่รอให้มันแห้งก่อน <laughs> ชาวบ้านก็ถามฉัน จักรยานถึกด่าเนาะเขาก็สิว่าเอาทางคือขี้ร้ายแท้ <laughs> สิแก่หนาแทนก่อน <laughs> ขนรถกลับแล้ว เสี่ยเบียร์คิดฮอดรถ ฮักรถทุกคันนะคะ <laughs> ไม่ได้บอกป๋าเหลานะคะ ว่าจะมาเอารถบดขึ้น แต่ว่าป๋าเหลาสงสัยสิไปนา <laughs> สงสัยสิขี่รถไปนานะคะ ผ่านมา ก็เลยได้มาแวะผ่านมาทางนี้พอดี <laughs> เสี่ยเบียร์สตาร์ทบ่ติด นี่ มือโปร
พอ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 เดี๋ยว
ต้องมือโปรนะคะ ฮ้อนนะคะฮ้อนไหม้เบิดแล้ว สงสัยเพิ่นสิพากันไปนา ผ่านมาทางนี้พอดี ชาวบ้านเขาก็ถาม <laughs> เขากลัวทางไม่เสร็จง่ายนะคะ
นักจะเศร้าบ่ นักจะเศร้าบ่
สตาร์ทยังไม่ติด เหนื่อย <laughs> เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
เป่าถังเลยบ่เดี๋ยว
<laughs> ออกแต่ควัน
เอาหัว
บ่ติดนะคะ โอ้ยเกือบขาดแล้วคุณนะ บ่ติด
มาบ่เตรียมแบตเตรียม
ติดแล้ว ต้องให้ถึงมือป๋าเหลานะคะ ถ้าป๋าเหลาไม่มาเนี่ย เสี่ยเบียร์น่าจะเอากลับไม่ได้นะคะ บังเอิญป๋าเหลา ขับรถผ่านมา จะออกมาได้อีกไหม ปูไปหน้าบอก <laughs> ไปแล้วนะคะ <laughs> เอออย่ามาใกล้หลายอย่าง เสี่ยเบียร์ขึ้นรถบดทีไรลุ้นระทึกทุกทีเลยนะคะ เคยมีประวัตินะคะ มีตำนาน <laughs> ปึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้ เหนื่อยค่ะ เดินหอบ <laughs> เดินหอบได้เหมือนรถเลยทุกคนเดินแล้วก็หอบนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากซื้อรถขายรถหรือว่าอยากติดต่องานนะคะ ให้โทรเบอร์มานะคะ 0884746382 นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ